ครับสวัสดีครับสวนเสือศรีราชายินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงช้างโชว์ ศรีราชา Tiger Zoo welcome everyone to the Elephant Show ท่านจะได้พบความสามารถความน่ารักจากช้างแสนรู้จากช้างไทยของเรานะครับ ครับก่อนอื่นนั้นเรามารู้จักดารานักแสดงของเรากันสักก่อนครับเลฟสตอรีวาเวอร์สตาร์เชือกแรกตัวใหญ่ตัวโตนำหน้าขบวนมาครับผางดาวน้องนุกน้องนุ่นน้องมายุรี น้องน้ำตาลและน้องแตงโมครับก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแบบน่ารักน่ารักผู้แข่งขันในวันนี้ครับมากันหรือยังครับมากันแล้วครับทางด้านนี้ก่อนครับน้องมายุรีครับและทางด้านนี้ครับน้องน้ำตาลสัญญาณนกหวีดเริ่มขึ้นครับชอบน้ำตาลก็เชียร์น้ำตาลชอบมายุรีก็เชียร์มายุรีลูกแรกมายุรีคว้าไปนะครับ เป็นแต้มเป็นสกอร์บอลกันหรือเปล่าลงไปครับหนึ่งแต้มหนึ่งคะแนนครับน้ำตาลอดีตแชมป์เก่ายังคงรักษาแชมป์ได้หรือเปล่าแต่วันนี้มายุรีขอชมครับขึ้นไหวหรือเปล่าครับน้องมายุรีขึ้นมาลูกนี้สองแต้มสองคะแนนครับ คู่ขี้สูสีกันทีละลูกที่สามครับคว้าไปแล้วครับ เอาละครับลูกที่สามขึ้นมาสามแต้มสามคะแนนครับลูกที่สี่ลูกตัดสินครับลูกนี้ใครไว้ก่อนชนะก่อนครับมายุรีคว้าลูกที่สี่มาแล้วขึ้นมาลูกในสี่แต้มสี่คะแนน ใครจะคว้าไปครับโอ้ลูกสุดท้ายครับน้องมายุรีคว้าไปนะครับแชมป์เก่าของเราต้องยอมรับแพ้ไปนะครับลูกสุดท้ายย้อนลงไปนิ่มครับแชมป์ของเราคือน้องมายุรีครับมิสมายุรี is the winner และทางด้านนี้เรียกว่าสะพานสลิงสองเส้นนะครับช้างเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการปีนป่ายแต่วันนี้มายุรีนำมาไต่สะพานสลิงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ก้าวขึ้นมาเท้าหน้าขอย่างเชิงดูกันซะก่อนครับว่าสะพานสลิงจะรับน้ำหนักได้มากน้อยขนาดไหนครับ เอาละครับตามด้วยสามเท้าและก็สี่เท้าอยู่บนสะพานสลิง มายุรียืนอยู่บนสะพานสลิงสูงหนึ่งเมตรยาวแปดเมตรกันครับก้าวขึ้นมาเรื่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ มาถึงครึ่งค่อนทางนี้ครับเขาบอกว่ามีทีเด็ดมีช็อตเด็ดให้ผู้ชมได้ชมด้วยโชว์ความสามารถในการจับตัวบนสะพานสลิง ว่าแล้วครับค่อยๆขยับค่อยๆหมุนตัวหันหน้าไปหาท่านผู้ชมกันซะก่อนพร้อมแล้วชูหัวขึ้นและก็ยกเท้านะครับขอเสียงปรบมือมายุรีด้วยนะครับ ลีลาในการยืนสามเท้าอยู่บนสะพานสลิง และจากนี้ครับมายุรีก็จะกลับไปหาควานของเขาตัดสินใจกลับที่เดิมครับค่อยๆขยับค่อยๆหมุนตัวอย่างระมัดระวังเลยทีเดียว ไปเรื่อยไม่น่าจะมีปัญหาครับงงถึงแล้วเท้าหน้าตามด้วยสองเท้าหลังครับไม่มีปัญหานะครับขอเสียงปรบมือน้องมายุรีสักครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ชายสักหนึ่งท่านครับร่วมสนุกสนานกันครับมีครับวันแมน โอ้โห เอาละครับเราได้พูดสนุกสนานกันครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ What's your name? Where you from?
ภาษา ฮัลโหลสวัสดีครับ What's your name?
Ali.
Where you from?
Iran.
Iran. น้ำตาลมาถึงก็ไม่รอช้าครับตัดสินใจขอลงมือนวดได้เลยนะครับแม่รู้ได้ไงว่าแม่ของเราปวดเมื่อยแถวนี้ครับไม่แซมรู้ใจตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หลายท่านอิจฉาน้องน้ำตาลอย่างแน่นอนนะครับเดินทางมาไกลคงจะปวดจะเมื่อยน้ำตาลรู้ใจก็เลยนวดให้นะครับ นวดไปด้วยและชูงวงและสายงวงไปด้วยนะครับน้ำตาลบอกยิ่งนวดยิ่งนิ่มครับยิ่งนวดยิ่งเพลินอยากจะนวดนานๆครับขอสองชั่วโมงได้หรือเปล่า มาอยู่วันนะครับสองนาทีเกงว่าแม่ของเราจะลุกไม่ไหวขอพอกันก่อนกับน้องน้ำตาลครับคงจะพอหายปวดหายเมื่อยได้บ้างนะครับ หนุ่มหล่อของเรานะครับไม่รู้ปวดเมื่อยตรงไหนครับน้ำตาลชักไม่แน่ใจแล้วครับเจอหนุ่มหล่อชาวต่างชาติอดใจไปโอ้โอ้ โอ้ ไปจับแถวนั้นครับพี่ไม่ได้จับจับนวดนวดดูท่ากันแบบจะขอใช้เท้าหนุ่มหล่อของเรานะครับนอนยิ้มชอบอกชอบใจกันทีเดียวครับอย่างนี้ครับนี่ครับนวดไปด้วยนะครับหาเส้นไหนไปด้วยปวดเมื่อยไหนนวดถูกที่ถูกทางครับวนวนเวียนกันอยู่แถวนี้ก็สงสัยเป็นแถวนี้แน่นอนครับ รู้แล้วครับตรงนี้ครับไม่รอใช่ครับโอ้ โดนจุดกันพอดีครับ นุ่มรองเราเป็นทำไมปวดเมื่อยแถวนี้ครับนี่ครับนวดไปด้วยและชูลงไปเช่นเดียวกันนะครับแต่นวดไปนวดมาก็เหมือนสาวๆกับสาวๆยิ่งนวดยิ่งนิ่มครับหนุ่มรองเรานวดไปนวดมาครับชักจะตึงขึ้นตึงขึ้น ไม่ทราบว่าเส้นยืดหรือเปล่าครับเดินทางมาไกลเส้นอาจยืดได้แรกๆหน้าแดงหลังมาน่าจะเขียวขึ้นไล่ไว้คอพอกันก่อนก็เสียงปรบมือร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ และจาก มายุริจะเป็นอุปกรณ์มีสิทธิ์ร่วมเหมือนกันครับเท้าหน้าไม่มีปัญหาเรามาลุ้นกันที่เท้าหลังครับเท้าหน้าก้าวข้ามมาแล้วครับเท้าหลังว่ายังไงกันสะดุดเท้าเดินเข้ามาครับมายุริโอไม่มีปัญหาครับ หนุ่มรอของเรานอนยิ้มรอมันจะชอบใจครับถ้าชอบใจมายุริอย่างนี้ต้องขอจับดูกันหน่อยติดอกติดใจแล้วแถวนี้ก็เดินข้ามเหมือนเดิมครับ เท้าหน้าก้าวข้ามมันครับเท้าหลังว่ายังไงครับสะดุดต่อหรือเปล่าครับมายุริโอไม่มีปัญหาครับ โอเคพี่ศิลา ถามความรู้สึกเขากันสักก่อนเป็นไงกันบ้างครับอย่างนี้ครับ You okay? Keeps you okay? Oh really really Oh we have something ขอเสียงปรบมือให้ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ Thank you very much. Thank you. You okay?
I'm okay.
This you okay? Okay. One more. ยังไม่ให้ไปไหนครับหนุ่มรองเราครับ ให้เขาร่วมสนุกสนานกันอีกสักหนึ่งรายการนะครับให้เจ้าหน้าที่ของเราได้จัดเตรียมอุปกรณ์กันสักครู่เดียวนะครับ และทางด้านนี้ครับพบความสามารถของน้องนุ่นครับช้างวัยแปดปีเศษๆนะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์ความสามารถในการปาเป้าลูกโป่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับดูซิว่าเขาจะมีความแม่นยำสักขนาดไหนก็วันนี้รอบนี้ครับ มาถึงด้านหน้าหันหน้าตามไปหาท่านผู้ชมสวัสดีลงส สวยกันซะก่อนครับน้องนุ่นครับ นี่แหละครับด้วยมารยาทช้างไทยครับน่ารักกันทีเดียวรูปหล่อของเราหันหน้าตามมาท่านผู้ชมได้ดูกันซะก่อนครับมาเป็นไงกันบ้างครับโอ้โห โอ้ เจ้าหน้าที่โหดร้ายเหลือเกินครับไปล็อกแขนล็อกขาหมดเลยโอ้โหอย่างนี้ไปไหนโอ้โหแล้วมีลูกนี้ด้วยกันมาโอ้โห โอ้โหลูกนี้สลับขึ้นมาด้วยครับโอ้อะไรตุ้มๆครับโอ้โห อยู่โอเค โอเคครับชอบใจทีเดียวครับเรามีลูกโป่งอยู่สามใบด้วยกันครับ Mister We have three balloons one two three four five เอาเลยทีแค่สามใบเท่านั้นครับเราจะให้นุ่นๆเป่าลูกโป่งสามใบนี้แตกหมดแต่เขาจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับและก่อนอื่นให้น้องนุ่นทดสอบฝีไม้ลายมือเขากันซะก่อนครับแผงใหญ่ๆนี้ครับเป็นแผงทดสอบของน้องนุ่นครับถ้าแผงใหญ่นี้พลาดครับสามลูกด้านหลังผมยกเลิกทันทีครับลูกแรกพร้อมหรือยังครับ พร้อมทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันซะก่อนห้าลูก test ดูกันซะก่อนมิสเตอร์ลูกแรกกับปีสุดท้าย you ready one two three go โอ้ very good so you okay ได้ครับลูกแรกลูกที่สองครับ number two พร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามไป โอ้โห แตกหลายใบครับลูกนี้ครับลูกที่สามครับ number three โอเค Mister now you ready one two three go โอ้โหแรงได้ใจจริงครับลูกที่สามครับ ลูกที่สี่ครับ number four น้องนุ่นจับลูกดอกครับชูงวงเล็งเป้าไว้ดีๆพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามไป โอ้โห very nice very nice very ลูกสุดท้ายครับ last one number five พร้อมแล้วจับลูกดอกชูงวงเล็งเป้าดี one two three go โอ้โห ลูกโป่งไม่แตกลูกสุดท้ายครับ เนี่ยครับเป่าจริงแล้วครับคราวนี้ ถามความรู้สึกเขากันซะก่อนว่ากลัวหรือเปล่าครับอย่างนี้ครับ Mister I scared ไม่กลัวเลยครับแม่แต่ว่าผมกลัวลูกข้างล่างนี่ครับเฉี่ยวไปโดนลูกเล็กเนี่ยโอ้โหแย่เลยครับตกงานเป็นแถวเลยครับโอเค number one two three four five โอเคขอช้างขยับไม้ใกล้ดีกว่าครับเอาชัวร์ไปเลยครับจะได้ไม่พลาดครับเอาเลยครับขณะนี้กำลังพอดีครับ Are you ready พร้อมเลยครับทางนี้พร้อมไหมยังครับ พร้อมแล้วค่ะลูกดอกเจ้าหน้าที่แล้วลูกดอกสามทีลูกโอ้โห very big โอ้โหใหญ่จริงลูกนี้ ว่าอยู่โอเค โอเคไม่มีปัญหาครับใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้ใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้แล้วมั่นใจไหมครับ โอ้เต็มร้อยครับ today sure no problem แต่ผมเป็นห่วงไอ้ลูกนี้นะครับ เจ้าหน้าที่และกรมก่อน safety ดีกว่าครับหมวกน็อก head guard เมื่อวานที่ใส่ไว้เสื้อเกราะเอาอะไรมาป้องกัน อ้าวอะไรครับ จับใส่ตรงนี้ครับ กระจับอะไร กระจับตา โอ้อย่างนี้จะไปกันเลยโอ้ ลบลบแล้ว โอ้โหอย่างนี้จะไปกันอะไรได้ครับ โอ้กันแดดเข้าตาครับโอ้โหลองดูกันแล้วกันครับลูกแรกครับลองดูครับจับลูกต่อครับชูงวงเล็งเป้าดี พร้อมแล้วมีสุดท้าย you ready one two three go โอ้โห very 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 ลูกที่สองครับ number two one two three go โอ้โห แสบแก้หูครับ very good very good last one last one number three number three โอเค one two three go โอ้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 เป็นซับเป็นซับโอ้โห ลูกสุดท้ายครับ last one one two three go โอ้โห ลูกนี้มีสะเทือนครับ Look this baby elephant show. Come on. Use it. You okay? I'm okay. This is okay? Okay, ไม่มีปัญหาโอ้เรียนสติก่อน ขอเสียงปรบมือหนุ่มหล่อกับน้องแตงโมช้างวัยสามปีครับโชว์ความสามารถในการทิ้งห่วงนะครับขอบคุณมากนะครับ Thank you last thank you และทางด้านนี้ก็พาท่านผู้ชมพบกับกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะครับหลังที่ท่านผู้ชมได้ชมกีฬาที่ตื่นเต้นและเร้าใจไปแล้วอย่างบาสเกตบอล กีฬาประเภทนี้เรียกว่ายิมนาสติกกีฬานะครับนักกีฬาเราคือน้องมายุรีครับช้างวัยเจ็ดปีเศษครับอุปกรณ์ของเขาเป็นห่วงพลาสติกกลมมีความกว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตร มาถึงด้านในจะขอเตรียมความพร้อมกันสักก่อนครับน้องมายุรี ถ้าพร้อมแล้วครับก็จะเริ่มจากท่าที่ง่ายไปหายากนะครับ ท่าแรกของเขากับการยืนสองเท้าบนถังหมุนตัวไปรอบๆพร้อมกับการที่เล่นห่วงไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมลองมาคะแนนกันในใจนะครับผมน้องมายุรีจะเล่นได้สักกี่คะแนนครับวันนี้รอบนี้รอบเช้าๆอย่างนี้ครับ และจะขยับขึ้นมาเป็นท่าที่สองนะครับเป็นท่าที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับโดยการยืนสี่เท้าบนถังครับหมุนตัวไปรอบๆพร้อมกับการเล่นห่วงไปเช่นเดียวกันครับ ห่วงนั้นจะต้องหมุนตลอดเวลานะครับและไม่ตกลงสู่พื้นหากเป็นเช่นนั้นครับผิดกติกาโดนตัดคะแนนกันไปอย่างแน่นอนนะครับ และต่อจากนี้ครับก็จะเป็นท่าที่สามครับเป็นท่าที่ยากที่สุดในการแสดงในชุดนี้นะครับกับการยืนสองเท้าหลังบนถังพร้อมแล้ว ยกสองเท้าหน้าขึ้นสูงนี่แหละครับผู้ฝึกสอนใช้เวลาหลายเดือนกันเลยทีเดียวครับกว่าที่ผลการแสดงชุดนี้สำเร็จ จบลงด้วยท่าสุดท้ายนะครับกับการนั่งลงบนถังครับพร้อมแล้วยกสองเท้าหน้าขึ้นเล่นหัวไปอีกเช่นเดียวกันครับ หลายๆท่านคิดว่ากีฬาประเภทน จะเล่นเดมคนนะครับแล้ววันนี้ต้องทึ่งและแปลกใจอย่างแน่นอนในเมื่อสัตว์ฝีเท้าช้างนั้นสามารถเล่นเกมและติดลีลาที่สวยงามไม่แพ้คนเลยทีเดียว น้องมายุรีเล่นกับโอลิมปิกครั้งต่อไปคิดว่าส่งความเหรียญทองอย่างแน่นอนครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาเราด้วยครับน้องมายุรี จางโชว์ มาแล้วครับสุดยอดของเราน้องแตงโมและน้องแตงกวานะครับวันนี้ก็จะเดินแบบเดินแฟชั่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันมาถึงด้านหุ่นโชว์หุ่นให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จับหางไปต่อครับแตงโมแตงกวานะครับนายแบบรุ่นจิ๋วของเรานะครับทั้งคู่ที่ขอเตรียมความพร้อมด้านในกันซะก่อน มาถึงด้านในท่าทั้งคู่พร้อมครับวิ่งไปด้านหน้าขึ้นทางสักหนึ่งเท้าครับ หมุนโชว์สรีระความสวยงามความน่ารักสวยงามขนาดไหนครับน่ารักกันขนาดไหน ยังไม่พอนะครับจะขอขึ้นทางสักสี่เท้าให้ชมกันจะจับเลยว่าหุ่นยังเท่ยังเก๋หรือเปล่าครับกับช้างวัยสามปีและสองปีเท่านั้นเอง และต่อจากนี้ครับขอ action ถ่ายรูปด้วยกันสักหนึ่งท่าพร้อมแล้วยกสองเท้าหน้าขึ้นครับ ไหวหรือเปล่าครับแตงโมครับหนึ่งสองสามโอ้โหยังไหวนะครับ ยังไม่พอนะครับจะขอโชว์บั้นท้ายสวยชมคุณเลยพร้อมแล้วยกสองเท้าหลังขึ้นมาท้ายช้างน่ารักกันทีเดียวครับ จบลงด้วยท่าสุดท้ายนะครับกับการนั่งเก้าอี้ตัวโปรด action ถ่ายรูปเต้นได้สักหนึ่งท่าครับนั่งลงพร้อมแล้วยกสองเท้าหน้าขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งครับ และจากนี้ครับจับหางวิ่งกระโดดสามขาโชว์เสร็จจนการเดินแบบเดินแฟชั่น และมีความแปลกแตกต่างไปอย่างนึงครับเป็นความสมัครสมานสามัคคีของน้องแตงโมและน้องแตงกวาซึ่งเขาทั้งคู่ได้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ สนใจอยากถ่ายรูปขึ้นมาคุณจิ๋วเราก็หลังจากจบการแสดงครับพอเสร็จ และต่อจากนี้ครับเรามาสนุกกับดาราช้างท้าไฟนะครับด้วยฟันดานสิมาแล้วครับบรรดาแดนเซอร์ของเรามาครับวันนี้ก็จะมาโชว์เสียงอุปกรณ์การเต้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน มาพร้อมแล้วขอเพลงมาสักหน่อยครับ ได้ยินเสียงโยกย้ายเสียงระบบทางช้างทางขวาเลยทีเดียวครับเริ่มจากนนท์ครับสายโยกตามล่องเสียงสามซอยเท้าหน้าด้วยเสียงโตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เรานุ่มไม่ได้ตามไปนะครับวันนี้มีท่ามาฝากกันกับซอยเท้าหน้าหลังสลับไปสลับมาลีลาเหลือเกินครับน้ำตาจะน้ำตาจากวัน